สวัสดีครับก็มาอยู่กับซาดาจิเกมเมอร์ครับก็มาอยู่กับ Five Nights ภาค 3 กด new game ไปเลยโหติคีขึ้นพัน เฮ้ย เร็วๆรีบข้ามเรื่อง ว่าคืนที่ 1ตอนเวลาเที่ยงคืน อีก
Hey, glad you came back for.
ข้าม อ๋อ เฮ้ย ไหน มีน้อยขึ้นเต็มเลย แค่นี้กูยังมองลำบากไม่พอใช่ไหม เฮ้ยคืนแรกอย่าเพิ่งโผล่มา อย่าเพิ่งโผล่ ตีหนึ่งแล้วใจเย็นๆตุ๊กตาเจ้าเอ๋ย กุ๊ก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 อยู่ไหน กุ๊ก น่าเซ็ง ตีหนึ่งละ โอ้มึงอย่าเพิ่งมานะ โอเคมันยังไม่มา งั้นขอเสียบหูฟังแป๊บ มาอ้าวไอสัตว์ มาจะได้ยินเสียงชัดๆใส่หูฟังเลยเนี่ย จอใหญ่ด้วยเอา กูเก่าอยู่แล้วมา เลยไอ้ตุ๊กตุน กูเห็นพี่เอกร้องกรี๊ดกูอยากเห็นไหนมาไอ้หนู แล้วกูก็ดูทิกเข้ามาหมดแล้วว่าผ่านยังไง <laughs> แล้วก็บอกว่าอยากเห็นไอ้เหี้ย แต่กูกลัวเด็ดดอกมากเลยตีสามแล้วรีบจบเลยไว รู้สึกว่า ชื่อเพ วิดีโออะไรประมาณนี้เป็นเสียง เบบี้บอย นะ คือมันไม่ได้ห่อล่อไว้อย่างนี้นะพี่เอก <laughs> เขาไม่ได้ไปล่อห้องอื่นนะพี่ ใส่ห้องมันพี่มันจะหนี โอเคตีสามแล้วตีสี่สักทีดิ เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเนี่ยอยู่ไหนกันตีสี่แล้ว ไม่เห็นมี โอ้โหไม่เห็นมี ไม่มี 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 แล้วมันอยู่ไหน กด double click โอเคปิดห้อง ทำไมปิดได้แค่ช่องแอร์ แสดงว่า อ๋อปิด ก็ไปหาปิดอันอื่นอ๋อตี 5แล้วเว้ย6 โมงเช้า6 โมงเช้าสักที กูอยาก6 โมงเช้า ยกขยงไป6 โมงเช้าเย่ เย่ โจโจแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใสแรปเอกแรปเอกพันแรปหน้าใหม่ เฮ้ยอยู่ไหนกันเนี่ยทาง exit แสดงว่าเข้าทางนี้ก็กูตายเลยแล้วทำไมกูไม่ออก จะมาเฝ้าทำเหี้ยอะไรวะ ไอ้ยามเซงกระบวยชิบหาย เย่6 โมงเช้า เย่ ดีใจจุง มันเพิ่งแค่คืนแรก เป็นไรวะเป็นไรวะ <laughs> เพลงโคตรหลอน อ๋อกดเดิน จุดจุดอ๋อ follow me โอเคตามไป ฟ้าคำราม ฟ้ารอคำราม เอ้า error งงนั่นน่ะ เอ้ยเอ้ย ยืนขึ้นเลย คืนที่สองตอนเที่ยงคืน อะไร อะไร
Hey man, okay, I have some awesome news for you.
โอเคเฮีย อะไรกูไม่โอเค
First of all, we found some vintage audio training cassettes. Dude, these are like prehistoric.
อะไรวะสีขาวๆน่าจะเป็นไอ้พวกตุ๊กตาปะ ถ้าตุ๊กตาสีขาวๆเนี่ย ผมว่าภาคหนึ่งภาคสอง คือดูน่ากลัวสุดละภาคสามนี่ออกแนวแบบ กากอะ อู้ ขอโทษ พี่ตายกูพูดเล่น พี่ตาย พี่ตาย มึงอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห รีบปิดรีบปิดพี่ตายมาช้างช่องแอร์ พี่ตายพี่ตาย เล่นอย่างนี้เลยเหรอพี่ ไปยังไปสักทีเถอะ ไปเถอะพี่เอ้ย โอ้โหเกมเนี้ยมันขี้กากไอ้เหี้ย อยู่ไหนวะพี่ต่าย เสียวมากเลยนะผมอะ พี่อยู่ไหนพี่ต่าย พี่ต่ายอรไทยผมขอลายเซ็นโอ้ น่าจะอยู่เนี่ย น่าจะใช่ เอ๊ะเช็คก่อน เขาได้ยินเสียง เฮ้ยมันปีนแล้วมันปีนแล้ว แน่กูปิดไว้ไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย เฮ้ยเว้ยไอ้ตายไอ้ควาย ว่าไงตายว่าไงตายโอ้ย เอ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดี camera system เร็วอย่า error เร็วเร็วโอเค โอเคว่าไงพี่ตาย อยู่นี่แล้วเหรอ ถ้าดูมุมนี้แสดงว่าไอ้ตาขาวๆนี่ก็คือพี่ต่ายนะใช่ ไอ้ตี 3แล้วกูยังไม่โดนเลยเฮ้ยกากว่ะ อะไรวะ เฮ้ย กากเว้ยเกมเนี้ย แม่เอาเฮ้ย เฮ้ยพี่ต่ายหาย พี่ต่ายหายเฮ้ย พี่ต่าย พี่อยู่ไหนพี่ ไม่มีอ่ะ ฟัก เกือบแล้วไงอีเบบี้บอย อีห่าเอ้ยเนี่ยแม่งเล่นกูอีกแล้ว ไอ้เบบี้บอยเนี่ยเล่นกูมากเลยเนี่ย เล่นกูจัง เฮ้ยกระต่ายอยู่ไหนวะ เฮ้ย อย่านะพี่ ผมกลัวแล้วพี่ <laughs> ตอนแรกยังปากดีอยู่ กูเริ่มกลัวแล้วพี่ตี 4แล้วนะพี่ กูฟังหน่อย เสียงช่องแอร์ มันยังไม่มา ขนลุกสู้เลย อยู่ไหนวะ พี่ตายตี 4แล้วอย่าพึ่งนะพี่ ผมกลัว อยู่ไหนวะพี่ตาย ตี 5แล้วนะเฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็น เมื่อกี้กูเห็นเมื่อกี้กูเห็นเลย เมื่อกี้กูเห็นเลย เร็วเร็ว เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยกูซ่อมแล้ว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  พี่ตายกูเห็นแล้วพี่ตาย เห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว อยู่ไหนพี่ พี่ ชีพาย เฮ้ยตี 5มึงเอากูแล้วเหรอ ใจเย็นนะพี่ เอาไอสัตว์ video error เฮ้ย camera system เย้6 โมงเช้า แค่6 โมงเช้ากูก็จะตายห่า จะโอ้โหพี่ต่ายแม่งโหดมากเฮ้ย โอ้ยพี่ต่าย คุณได้เล่นเป็นพี่ต่ายแล้วค่ะ โอเคนะคะ เอาให้กู follow me อีกแล้ว มาอย่างนี้อีกแล้วเหรอติดโต๊ะ โอ้ยยืนขึ้นเลย ศพคุ้นๆนะ เอ้า error อีกแล้วเอ้ย มันเอาอีกแล้ว แล้วให้กูไปตามมันทำเหี้ยอะไร คืนที่ 3ตอนเที่ยงคืนอีกเช่นเคย กูไม่รับกูไม่เอาไม่รับ ไม่เคยอยู่ตรงนี้ ตี 3พี่เอกแกบอกว่าโหดมาก อยู่ไหนวะ แล้วเนี่ยจริงมึงก็มาดิ เฮ้ยแน่จริงก็มา ไอ้เหี้ยขนลุกแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยเสียง โอ้อยู่นี่นี่เองตาใส่กิ้งเลยนั่นไง เฮ้ย โอ้โอ้เห็น กูเห็น กูเห็น ไอ้เหี้ยกูเห็น โอ้เมื่อกี้เปลี่ยนทัน ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นเดินผ่านดูเลย พ่อง ไม่ใช่ error อย่านะเว้ยกูกลัวเร็วๆดิโอ้โห อย่านะอย่านะเว้ย เขากลัวนะตัว โอ้พี่ไล่เลยพี่ ไปเถอะพี่ตายเมื่อกี้มึงเดินมานี่เลย ไวมาก พี่ตายหาย พี่ตายอยู่นี่เปล่า ไม่อยู่ด้วย พี่ตายอยู่ไหนอะ นี่ไงล่ะไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วค่ะ ไอ้โอ้ดิไม่ใช่ ไอ้เหี้ยอย่าเลยเร็วๆ เออกูเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว จะหัวใจวายเพราะไอ้เหี้ยเสียงหาเนี่ย พี่ต่ายครับโอ้โห เห็นมาเป็นจอเลย กูเห็นมาเป็นจอเลย โอ้โหเฮ้ย เฮีย เฮียเฮ้ย reboot ออแล้ว โอ้โห เฮ้ยโหดจังโหดไปครับ ไอ้เหี้ย มึงมาเป็นยกยกเลย มึงมาเป็นยกยกเลย เฮ้ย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 โอ้ยเกือบเกือบเฮ้ยเกือบ เร็วๆ อีเด็กดอกไปยัง เอาเร็วๆไปดูชั้นอื่น เฮ้ยพี่ เมื่อกี้ยังขนลุกไม่พออีกเหรอพี่ พี่ครับ ผมไหว้แล้วพี่ โอ้โหพี่ พี่เอ้ย กูขอร้อง กูขอโทษพี่ครับ โอ้พี่กูเห็นแล้ว กูอย่ามาเลยพี่ แม่งหลบด้วย พี่ตีสีอ่ะกูตาย กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย โอ้ย ใครหัวใจวายใครหัวใจแบบเป็นโรคหัวใจก็ อย่าเล่นเถอะครับ <laughs> ห่วงสุขภาพกันนิดนึง ผม หัวใจแข็งแรงก็จริงแต่